สวัสดีมีเงินล้านกับผมผู้หมวดอู๋รู้ทางรวย ช่วยเตือนภัย ระวัง มิจฉาชีพ เอาผลประโยชน์เข้ามาล่อลวง เข้ามาลวงล่อแล้วให้ทำต่อเป็นเลเวลเลเวล มันเป็นยังไงผู้หมวด มีมาแจ้งความเมื่อวาน เขาแจ้งเขายังไงก็คือจะเป็น ส่วนมากจะเป็นพวกนักศึกษา นะครับนักศึกษา นักศึกษาที่ช่วงที่กำลัง กำลังช่วงปิดเทอมเนาะมันก็จะมีมิจฉาชีพส่งไลน์ส่งติ้งอ้าวทำตัวนี้นะอ่าทำนี่เสร็จแล้วก็จะได้รางวัล นักศึกษาก็ ผู้เสียหายนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหายเขาก็สมัครเข้าไป ก็ไปทำเขาที่เขาบอกพอทำไปทำมาเสร็จปั๊บ จะผ่าน พอผ่านเสร็จเป็นไงครับ ถ้าผ่านต้องได้รางวัลใช่ไหม เสร็จบอกถ้าจะได้รางวัลปั๊บต้องโอนสตางค์ไปเท่านั้นต้องโอนไปเท่านี้ เป็นไงครับนักศึกษาอยากจะได้รางวัล ผู้เสียหายอ่ะ เขาอยากจะได้รางวัลก็ไปโอนสตางค์ไปเขาอีก พอโอนอีกไหมครับมันก็ทำน้องแนงน้องแนงน้องแนงอีกเสร็จปั๊บจะเสร็จอีกละเหมือนเดิมครับ ถ้าจะได้เพิ่มโอนอีก ทำไปทำมาเรื่อยสุดท้ายไปครับ เสียตังค์สิครับแทนที่ว่าตัวเองจะได้ตังค์ นั่นเขาเรียกว่าหลอกให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆเหมือนเมื่อวาน ที่บอกว่ามีเหมืองทอง มีเหมืองทองมีนั่นนี่เขาเอารูปถ่ายรูปอะไรต่างๆเขาไปถ่ายที่ไหนมาไม่รู้ ไปถ่ายมาเสร็จปั๊บก็ขึ้นโปรไฟล์ไว้ พอขึ้นโปรไฟล์ก็เรียกว่านั่นแหละ แล้ว พี่ๆน้องๆบางคนก็คิดว่ามันจะได้ง่าย คิดว่าจะได้ง่ายไว เข้าใจว่ามันได้ผลประโยชน์แน่ได้กำไรดีแน่ไปครับ ก็ลงไปกับเขา สุดท้ายโดนหลอกครับเมื่อวาน ก็โดนหลอกวันนี้ก็เหมือนกันนี่แหละเขาเรียกว่า <coughs> มันอยู่ที่ไหน ก็เรียกว่าหลอกลงทุนในรูปแบบต่างๆ มีหลายอย่างนะครับ เคสที่ผมยกเมื่อวานก็คือเคสเกี่ยวกับเรื่องเหมืองทอง วันนี้เคส เกี่ยวกับนักศึกษาก็เรียกว่าทำต่อเป็นเลเวลเลเวล ยิ่งหลายคนนักศึกษาบางคนที่ก็เรียนจบหรือบางคนที่เราว่างงานโอ้ทำอย่างนี้ทำหนูทำได้อย่างนี้ทำได้ทำเป็นเอาผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านมา พอผ่านขั้นตอนแล้วขั้นตอนต่อต่อไป ขั้นต่อไปเสร็จ มิจฉาชีพมันให้โอนสตังค์ ถ้าไม่โอนมันไม่ให้สุดท้ายไปครับ หลงเป็นเหยื่อเขาก็ไปโอนสตังค์อ้าวแถมอีกนิดนึงครับสำหรับพี่ๆน้องๆที่ ตื่นขึ้นมายังงัวเงียงัวเงียอยู่นะยังคิดว่าเอ้ยยังไม่อยากจะตื่น ถั่งเช่าครับพี่น้องครับ นั่น ด้านหลังผมให้พี่น้องดูนะครับก็คือ ผู้หญิงก็ทานได้ ผู้ชายก็ทานดี โดยเฉพาะสามีสุดยอดเลยต้องทานเลยนะครับ เออบรรดาที่อุ้ยนะไอ้นกเขาไม่ขันรับรองก็กุ๊ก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 ก็ถังเช่านะครับ ลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผม จนกว่าว่าพี่น้อง จะได้ลองด้วยตัวท่านเองนะครับทานตอนไหนผู้หมวด ก่อนนอนนะครับตื่นเช้ามา ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีนะครับส่วนสุภาพสตรีที่มีครรภ์เด็กไม่ควรรับประทาน นะครับมีข้อบอกอยู่ในนี้ นะของ ไอ ดี เอ็ม นะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ช่วยติดตามและที่สำคัญที่กดไลค์กดแชร์ส่งต่อบอกเพื่อนๆเพื่อนฝูง เกี่ยวกับเรื่องกลโกงของมิจฉาชีพ อะไรต่างๆผมก็จะมาบอก มาเตือน ผมคนเดียวไม่สามารถเตือนได้ทุกคน เพราะนั้นถ้าพี่น้องๆหลายคนช่วยกันกระจายข่าว มันก็จะทำให้พวกเราสามารถที่จะ save เงินตัวเอง save เงินเราก็คือหมายความว่าเงินเราที่ไม่ต้องออกไป นั่นแหละ ก็เรียกพอเรารู้หาเสร็จเราต้องรู้เจ็บ พอเก็บเราก็ต้องรู้ใช้พอรู้ใช้แล้วขยายดอกผลขยายดอกผลยังไงวันต่อไปแล้วก็มาอีกที วันวันนี้พี่ๆน้องหลายคนจงโชคดีมีเงินล้าน จะอยู่ในบ้านหรือออกจากบ้านให้เงินล้านไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs>